พปชร.จ่อตั้งปิยะ ต๊ะวิชัยนั่งโฆษกพรรค เมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 17 ตุลาคม ที่พรรคพลังประชารัฐหรือพปชร.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานประชุมสสพรรคประจำสัปดาห์มีแกนนำและสสเข้าร่วมอาทิเช่นนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคโดยพลเอกประวิตรกล่าวถึงกระแสข่าวการเปลี่ยนทีมโฆษกพรรคพปชร.ชุดใหม่ว่าการประชุมสสพรรคในวันนี้ยังไม่มีวาระการแต่งตั้งโฆษกพรรคพปชร.คนใหม่เนื่องจากพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยอดีตบชน.ภาค 5ยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งราชการอื่นจึงต้องเลื่อนออกไปก่อนด้านพลตำรวจโทปิยะเดินทางเข้าร่วมประชุมพรรคโดยผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามถึงการมารับตำแหน่งโฆษกพรรคพปชร.โดยพลตำรวจโทปิยะยิ้มและพยักหน้าพร้อมระบุว่าให้ทางผู้ใหญ่ของพรรคมีความชัดเจนในเรื่องนี้ก่อน ก่อนหน้านี้ตนเองได้พูดคุยกับนายอรรถกรศิริรัตยากรโฆษกพรรคปชร.มาโดยตลอดและไม่มีปัญหาอะไร นายอรรถกรสสฉะเชิงเทรากล่าวว่ายังไม่ทราบในเรื่องนี้รู้เพียงว่าจะมีพลตำรวจโทปิยะมาช่วยงานโฆษกพรรคอีกหนึ่งคนจึงแจ้งไปว่ายินดีไม่มีปัญหาติดขัดอะไรอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคพปชร.เตรียมแถลงการเปิดตัวทีมโฆษกชุดใหม่นำโดยพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกพรรคและนางสาวนิรินทร์เงินยวงรองโฆษกพรรคต่อไป